สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอ็นดูหนูน้อยไปเชงเม้งไหว้ขอพรอาม่าขอให้ไม่ถูกตีถ้าไม่ทำการบ้านเทศกาลเชงเม้งมาถึงแล้วลูกหลานเชื้อสายจีนต่างเดินทางไปยังสุสานเพื่อกราบไหว้บรรพบุรุษสำหรับลูกๆหลานๆวัยกำลังเติบโตก็มักไปขอพรกับบรรพบุรุษให้ช่วยคุ้มครองหนูน้อยชาวจีนคนนี้ก็เช่นกันแต่พรที่ขอนั้นก็ช่างตรงเสียเหลือเกินตามรายงานเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาเด็กชายคนหนึ่งในเฉียนตงหนานมณฑลกุ้ยโจวของจีนได้เดินทางไปสุสานกับครอบครัวโดยเด็กชายได้เดินไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าหลุมศพของคุณยายพร้อมอธิษฐานว่าขอให้หนูไม่ถูกตีถ้าไม่ทำการบ้านและสอบได้หนึ่งร้อยคะแนนทุกครั้งคำอธิษฐานสุดซื่อครั้งนี้ทำเอาผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวอดหัวเราะไม่ได้แม่ของเด็กชายเล่าว่าเธอพาลูกชายไปยังสุสานเมื่อวันอาทิตย์ขณะที่เธอพาลูกไปไหว้และจุดธูปหน้าหลุมศพของยายจู่ๆลูกชายก็เอ่ยคำอธิษฐานนั้นออกมาผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่รอบๆไม่ได้ดุด่าต่างพากันหัวเราะและเอ็นดูในคำขอของลูกชายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ